สวัสดีค่ะ ด่วนพบแล้ว สาม เด็กหญิงหายตัวออกจากหอนอนโรงเรียนไปหลบอยู่ในป่าช้า หิวเลยออกมา ด่วนพบแล้ว สาม เด็กหญิงหายตัวออกจากหอนอนโรงเรียนไปหลบอยู่ในป่าช้า หิวเลยออกมาเจ้าหน้าที่เร่งเข้าให้การช่วยเหลือแล้ว จากกรณีตำรวจสภ.แม่อายจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยชุดสืบสวนทหารพรานอำเภอแม่อาย ฝ่ายปกครองครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบ ร่วมประชุมเพื่อแบ่งชุดการติดตามเด็กทั้งสามคนที่หายตัวไปจากหอนอนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบ ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ช่วงเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาของวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมา สำหรับเด็กทั้งสามคนที่หายตัวไปประกอบด้วยเด็กหญิงณัฐนิชาอยู่ชั้นป หนึ่ง อายุเจ็ดขวบ เด็กหญิงจอมขวัญชั้นป สอง อายุเก้าขวบ และเด็กหญิงกมลนิชชั้นป สาม อายุเก้าขวบ เบื้องต้นกล้องวงจรปิดจับภาพได้ล่าสุดคือเด็กทั้งสามคนเดินขึ้นมาทางเหนือ ผ่านหน้าร้านวัดแม่อายหลวง ผ่านตลาดสดแม่อาย อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งตรวจสอบหาสถานที่ต่างๆ ล่าสุดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่สี่สิงหาคม หกแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่รับแจ้งพบตัวเด็กหญิงทั้งสามคน หายไปจากหอนอนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบ แล้ว พบไปหลบอยู่ในป่าช้าในละแวกนั้น โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบในป่าช้าแห่งนี้ แต่คาดว่าเด็กอาจได้ยินเสียงทำให้หาที่หลบเจ้าหน้าที่ ต่อมาเด็กหญิงทั้งสามคนอาจเริ่มหิว ทำให้ออกจากป่าช้ามาหาอาหารก่อนมีชาวบ้านไปพบตัว และรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือ ขอบคุณข่าวสดค่ะ